การเดินหน้าลงทุนนะครับในภาวะเศรษฐกิจที่มีความผันผวนแบบนี้หุ้นดีไหมตราสารหนี้ดีไหมแล้วไปตรวจสอบประเด็นนี้กันนะครับกับผู้อำนวยการกลยุทธ์การลงทุน เอส ซี บี นะครับ Chief Investment Office ธนาคารไทยพาณิชย์คุณเกษรีอายุตกะซึ่งอยู่กับเราในระบบแล้วคุณเกษรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดรวิทย์คุณเฟิร์นและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับใครที่บอกว่าอาจจะยังกลัวๆอยู่นะคะปีหน้าก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวเผาจริงบ้างนะคะเดี๋ยวจะ recession แน่ๆอเมริกายุโรปไม่นานรอดเนี่ยนะคะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่กล้าเสี่ยงนะคะไม่แน่ใจว่าตราสารหนี้มีความน่าสนใจแค่ไหนในการลงทุนปีหน้านะคะหรือว่ามีประเภทไหน duration แบบไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
ค่ะ บนตราสารหนี้นะคะ เราก็แนะนำให้ลงทุนนะคะ โดยเรามีมุมมอง slightly positive ต่อการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะ โดยเน้นลงทุนในตราสารหนี้ของทางด้านของฝั่งของสหรัฐนะคะ ที่เป็นพันธบัตรที่มี duration ที่ค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็พวกหุ้นกู้ชั้นดีที่เป็น investment grade bond นะคะ โดยที่ถ้าเราไปดูในสไลด์ที่ส่งไปนะคะ จะเห็นว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ การลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างติดลบนะคะ จากรูปด้านบนเราจะเห็นว่าผลตอบแทนของตัวดัชนีหุ้นกู้ชั้นดีนะคะ ที่เป็น investment grade นะคะของสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงถึงประมาณตัว สิบหกเปอร์เซ็นต์ year to date นะคะ คือตั้งแต่ต้นปี แล้วก็ตัว high yield เองเนี่ยก็ปรับตัวลดลงประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเส้นสีส้มนะคะ ทั้งนี้เนี่ยการปรับตัวลดลงเนี่ยมาจากสองส่วนด้วยกันนะคะ ถ้าเราดูรูปซ้ายล่างเราจะเห็นว่าตัว bond yield นะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก อย่างตัว bond yield สิบ ปีนะคะ ถ้าเราเทียบตั้งแต่ spread ที่อยู่ด้านล่างนะคะ จะเห็นว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก สองร้อยยี่สิบสาม basis point แล้วก็ตัว credit spread เองนะคะ ซึ่งเป็นส่วนต่างระหว่างตัว yield ของหุ้นกู้เอกชนที่เพิ่มขึ้นมาจากพันธบัตรรัฐบาลนะคะ เพื่อที่จะชดเชยความเสี่ยงด้านเครดิตเนี่ย รูปด้านขวามือนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า credit spread เนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งในส่วนของ ไอ จี แล้วก็ High Yield เลยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตัว yield ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ส่งผลให้ตัวผลตอบแทนของพวกดัชนีหุ้นกู้ต่างๆเนี่ยมีการปรับตัวลดลงพร้อมๆกับตัว spread ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าภาพของปี สองพันยี่สิบสอง ที่เราเห็นเนี่ยจะไม่เราคิดว่าจะไม่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะทำให้ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราแนะนำการลงทุนในตัวของตราสารหนี้เนี่ยนะคะเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากปัจจัยสนับสนุนอันดังนี้นะคะ ข้อแรกบนทิศทางของดอกเบี้ยก่อนนะคะ ตามที่เมื่อกี้คุณเฟิร์นเล่าไปนะคะ หลังจากที่ถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาเวลเมื่อคืนนี้นะคะทำให้ตลาดแล้วก็เราเองเนี่ยคาดการณ์ว่าเฟดนะคะมีแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point ในการประชุมวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยน pace การปรับขึ้นดอกเบี้ยให้ชะลอลงจากที่เคยปรับขึ้น เจ็ดสิบห้า basis point มาต่อเนื่อง สาม ครั้งนะคะ โดยที่เรามองว่าดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะคะ โดยน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณครั้งละ ยี่สิบห้า basis point ในการประชุม สาม ครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยจึงเริ่มหยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในช่วงไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าจะยังคงไว้ในระดับสูงตลอดทั้งปี โดยที่เรามองว่า terminal rate นะคะของตัว Fed Fund เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองห้า นะคะ ทั้งนี้เนี่ยเอ่อถ้าเราดูเนี่ยก็คือปัจจุบันนี้ขึ้นอีก ห้าสิบ จนถึงสิ้นปีใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ในไตรมาสหนึ่งก็อีก ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ในไตรมาสหนึ่ง แล้วก็จะไปจบที่ประมาณเดือนพฤษภาคมอะค่ะของตัวเฟดนะคะที่ขึ้นดอกเบี้ยและหลังจากนั้นก็จะคงยาวเลยนะคะจนถึงสิ้นปี ทีนี้พอเรามาดูในส่วนของทิศทางเศรษฐกิจเนี่ยเราก็มองว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะชะลอตัว โดยที่เรามองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยน่าจะเป็นการขยายตัวในอัตราที่ชะลอลง คือน่าจะโตบางๆนะคะในปีหน้า แต่ว่ายังอยู่ในแดนบวกอยู่เล็กน้อย ในขณะที่เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยเรามองว่าน่าจะเข้าสู่ภาวะ recession แบบ mild recession นะคะ หรือเศรษฐกิจถดถอยแบบปานกลาง ในช่วงไตรมาสสี่ของปีนี้จนถึงไตรมาสหนึ่งของปีหน้านะคะ ทีนี้เราก็มาเข้าสู่ทิศทาง หลังจากที่เราดูแล้วล่ะว่าทิศทางดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นไปจนถึงประมาณช่วงไตรมาสสองแล้วคงนะคะ ทิศทาง bond yield จะเป็นยังไงนะคะ คือถ้าเราดู bond yield นะคะในระยะสั้นเนี่ยเราคิดว่าตัว สิบ ปี ยู เอส Treasury เนี่ยอาจจะยังมีแนวโน้มทรงตัว หรืออาจจะขึ้นได้เล็กน้อยในระยะสั้นตามการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดที่ยังมีต่อเนื่องไปจนถึงประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม เพราะว่าสถิติในอดีตนะคะก็บ่งชี้ว่าเวลาที่ bond yield สิบ ปีเนี่ยมีทิศทางปรับลงเนี่ยจะชัดเจนหลังจากที่เฟดเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายแล้ว ซึ่งถ้าเราคิดว่าขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายคือประมาณเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงต่อมาเนี่ยเราก็มองว่า bond yield เนี่ยจะมีแนวโน้มกลับมาทยอยปรับลดลงนะคะตามการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะซึ่งจะดีต่อตราสารหนี้ อันนี้คืออันแรกที่การหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยสนับสนุนการลงทุนในพันธบัตรนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือบนเรื่องของ demand นะคะเราพบว่ามันจะมีอุปสงค์นะคะเข้ามาลงทุนในตัวพันธบัตรอายุ สิบ ปีที่มากขึ้นหลังจากที่มันมีความกังวลบนการชะลอตัวของเศรษฐกิจที่มากขึ้นนะคะโดยที่ demand เนี่ยมาจากไหนนะคะก็คือมาจากพวกกองทุนรวมนะคะที่เขาเห็นว่าผลตอบแทนของ ยู เอส Treasury เนี่ยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วก็เลยทำให้มี Fund Flow เนี่ยเข้ามาลงทุนแล้วก็พวกกลุ่มของแบงก์นะคะกลุ่มธนาคารเขาจะก็ก็จะมีการเอ่อเข้าไปลงทุนเพื่อเพิ่มรายได้จากการลงทุนให้กับพอร์ตตามความเสี่ยงของการขยายตัวสินเชื่อที่มากขึ้นเพราะว่ากังวลเรื่อง recession เขาก็มาลงทุนให้กับ พอร์ตของธนาคารผ่านการลงทุนในพันธบัตรนะคะรวมทั้งนักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะจากญี่ปุ่นที่ตอนนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะ ลงทุนมากขึ้นหลังจากที่ต้นทุนการปิดความเสี่ยง เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลง เพราะว่าดอกเบี้ยระยะสั้นของสหรัฐเนี่ยไม่น่าจะปรับเพิ่มขึ้นมากแล้ว รวมทั้งกองทุนบำเหน็จบำนาญต่างๆนะคะที่มีการปรับลดความเสี่ยงของพอร์ตเน้นลงทุนในพันธบัตรและหุ้นกู้มากขึ้น ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนี้เนี่ยก็จะทำให้มี demand ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ bond yield มีแนวโน้มทยอยปรับตัวลดลง อันนี้ก็คือเป็นทิศทางของ bond yield แต่ว่าในส่วนของ yield curve ตอนนี้ทุกท่านก็อาจจะเห็นนะคะว่ามีการเกิดภาวะ inverted yield curve นะคะในหน้าถัดไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า bond yield นะคะตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการ invert ของ yield curve เนี่ยเป็นผลมาจาก bond yield ระยะสั้นเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นมากกว่า bond yield ระยะยาวค่อนข้างมาก เป็นเพราะว่าเฟดเนี่ยมีการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อก็เลยทำให้ bond yield ตัวสั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากใช่ไหมคะซึ่งเป็นลักษณะของ bear flattening yield curve สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เรามอง yield curve เป็นยังไง เรามองว่า yield curve จะมีลักษณะที่เรียกว่า bull flattening นะคะ ก็คือหมายความว่าเรามองว่า bond yield ระยะสั้นมีแนวโน้มที่จะปรับลดลงน้อยกว่า bond yield ระยะยาว จากการที่เราเห็นว่าเฟดเนี่ยจะเริ่มชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทำให้ตัวสั้นนะคะปรับลดลงเพียงเล็กน้อย ในขณะที่ตัวยาวที่มีการปรับตัวลดลงมากๆเนี่ยมาจากการกังวลในภาวะการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะคะซึ่งเวลาที่เกิดในปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดเกิดตัว bull flattening จริงๆเนี่ยนะคะจะสนับสนุนการลงทุนในหุ้นกู้สหรัฐประเภท ไอ จี นะคะมากกว่า High Yield นะคะแล้วก็จริงๆแล้วตัว ไอ จี เองเนี่ยก็เหมาะสมในช่วงที่มีการ concern เกี่ยวกับความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจด้วยเพราะว่ามีความเสี่ยงต่อการถูก downgrade ที่ต่ำกว่านะคะอันนี้ก็เลยเป็นมุมมองสำหรับตัว bond yield ทีนี้ อีกนิดนึงถ้าเราลงทุนบนพันธบัตรแล้วถ้าบนตัวหุ้นกู้ล่ะเราก็ต้องไปดูในแง่ของ credit spread นะคะเราก็มองว่าตัว credit spread ของตัว ยู เอส ไอ จี เนี่ยน่าจะมีแนวโน้มทรงตัวถึงแคบลงได้เล็กน้อยในระยะข้างหน้าโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสหนึ่งเพราะว่าความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันลดลงแล้วนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราดูพื้นฐานเครดิตของตัวบริษัทของสหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้น่ากังวลเพราะที่ผ่านมาเขามีการพยายามปรับปรุงงบดุลผ่านการใช้คืนหนี้เพื่อให้สามารถรับมือกับช่วงที่เวลาเศรษฐกิจชะลอตัวได้นะคะบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วยังกังวลอยู่ว่ามีโอกาสไหมที่ตัวหุ้นกู้ที่เป็นตราสารหนี้ชั้นดีจะถูกปรับลดเครดิตในปีหน้านะคะเรามองว่าน่าจะมีความน่ากังวลน้อยเพราะว่าการชะลอตัวในระยะข้างหน้าเนี่ยยังมาจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเป็นหลักแต่ไม่ได้มาเกิดมาจากว่า sector ใด sector หนึ่งนะคะที่มีปัญหาอย่างเช่นตอนที่เราเคยเกิดวิกฤตตอนกลุ่มธนาคารในปี สองพันแปด อันนั้นเนี่ยอันนั้นน่ากังวลกว่าที่ตัว High Yield Credit Spread เนี่ยมันขึ้นไปค่อนข้างแรงหรือว่าตอนที่เกิดวิกฤตพลังงานในปี สองพันยี่สิบ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่การเกิดในลักษณะนั้นนะคะแต่ว่าตัวที่เราให้หลีกเลี่ยงเนี่ยจะเป็นพวก ยู เอส High Yield Spread ที่น่าจะเพิ่มขึ้นได้ต่อก็คือตัวพวก High Yield นะคะเพราะว่ายังมีความกังวลในเรื่องของ Recession ที่ตอนนี้เองเนี่ย spread มันอาจจะยังเพิ่มขึ้นไม่ได้มากเท่ากับอดีตนะคะ แล้วเวลาที่เกิดวิกฤตเนี่ยตัว default rate เนี่ยมันน่าจะเพิ่มได้มากกว่านี้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำ และถ้าเกิดว่าความกังวล recession เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้มีโอกาสที่ความเสี่ยงเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นได้อีก ในขณะนี้เราจึงยังไม่ได้แนะนำให้ลงทุนบนในส่วนของ high yield แต่หลายท่านก็ถามว่าเอ๊ะปกติเนี่ยเวลาเราลงพันธบัตรใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ลงในฝั่งของอเมริกาก็อาจจะเลือกไปลงในฝั่งของยุโรป บนฝั่งของยุโรปเองเนี่ยเรายังมองว่าทั้ง bond yield แล้วก็ทั้ง credit spread เนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้อยู่นะคะ ก็คงต้องติดตามการประชุมในเดือนธันวาคมของ อี ซี บี ด้วยว่าเขาจะมีการเปิดเผยแนวทางการทำ คิว ที ออกมาหรือเปล่านะคะ เพราะเขาเริ่มที่จะมีการคุยบนการทำ คิว ที อันนี้ก็จะทำให้ yield เด้ง บวกกับความกังวลเรื่อง recession อันนี้ก็จะทำให้ตัว credit spread เนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่ลงไม่แนะนำให้ลงทุนบนทางฝั่งของยุโรปค่ะ บนพันธบัตรนะคะ
อืมครับจากเรื่องของตราสารหนี้ไปดูที่การลงทุนในหุ้นกันบ้างครับคุณปุ้ยครับในปีหน้าตลาดใดที่ดูแล้วเนี่ยควรเพิ่มน้ำหนักการลงทุนตลาดใดที่คิดว่าควรหลีกเลี่ยงบ้างครับ
ค่ะสำหรับตลาดหุ้นโดยรวมในปีหน้านะคะ เราก็ยังมีมุมมอง neutral นะคะ ต่อการลงทุนในตลาดหุ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ทีนี้เนี่ยเอ่อเราชอบการลงทุนเราให้น้ำหนักกับการลงทุนในตราสารหนี้มากกว่านะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราต้อง
อืม
selective นะคะ หรือว่าเลือกในการที่จะลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องเอ่อเลือกกลุ่มที่มีแนวโน้มฟื้นตัวจากภายในประเทศนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ได้พึ่งพิงพึ่งพิงในเรื่องของการส่งออก ทีนี้เนี่ยทำไมเราถึงมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยเรายังมีมุมมอง neutral อยู่มี สาม ประเด็นด้วยกัน อันแรกนะคะ ก็คือการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก แล้วก็ความเสี่ยงต่อการเกิดเศรษฐกิจถดถอยในบางประเทศอย่างทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปที่เราเล่าไป บวกกับ Zero COVID Policy ของจีนเนี่ยยังคงส่งผลกระทบให้เศรษฐกิจจีนในครึ่งแรกของปียังไม่น่าที่จะฟื้นตัวได้เด่นชัดมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็การเปิดเมืองเปิดประเทศของจีนเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็เราคิดว่าเขาจะยกเลิก Zero COVID Policy เนี่ยน่าจะเห็นเนี่ยประมาณช่วงไตรมาสสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะยังคงมีการชะลอตัวอยู่นะคะ ประเด็นที่สองที่หุ้นจะยังไม่ได้ดีมากคือความเสี่ยงของการปรับลดคาดการณ์กำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคะ โดยที่ถ้าเราไปดูเนี่ย earning per share หรือว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ของตลาดหุ้นหลักๆ เช่นตลาดหุ้นสหรัฐและก็ยุโรปนะคะ มีแนวโน้มชะลอตัวหรืออาจจะหดตัวนะคะ ทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยยังต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะระวังในเรื่องของกับดักมูลค่าที่เป็น valuation trap จากปีนี้เนี่ยที่เราเห็นว่า พี อี มันลงมาต่ำนะคะ เพราะว่าราคาปรับลดลงมาก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังมีโอกาสที่กำไรในอนาคตเนี่ยยังมีความเสี่ยงที่จะถูกปรับลดลงเช่นกัน การรีบเข้าไปลงทุน โดยที่เราเห็นจากราคาที่ลดลงแต่กำไรไม่มาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ติดกับดักตรงนี้ได้นะคะ อันที่สามนะคะก็คือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงมีอยู่จากทั้งสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็คือความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนที่รับความผันผวนได้นะคะ ก็เราแนะนำให้ทยอยสะสมบนหุ้นไทยและหุ้นอินโดนีเซีย ที่มีแนวโน้มการฟื้นตัวของรายได้แล้วก็กำไรต่อเนื่องนะคะ จากอานิสงส์ของการฟื้นตัวของภายในประเทศเอง แล้วก็ความคาดหวังการเปิดเมืองของจีน ซึ่งถ้าเป็นบนหุ้นไทยนะคะ ปัจจัยที่สนับสนุนหลักๆเนี่ยก็คือว่าเราคิดว่าเศรษฐกิจไทยยังขยายตัวได้ต่อเนื่องนะคะในปีหน้าถูกขับเคลื่อนจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวเป็นสำคัญนะคะ ซึ่งเราคิดว่าการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นเนี่ยน่าจะมาช่วยชดเชยผลกระทบจากการที่ส่งออกเนี่ยอ่อนแอลงตามความเสี่ยงที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอตัวลงได้นะคะ ขณะที่ไทยเราเองเนี่ยยังมีจุดเด่นตรงที่ว่าเสถียรภาพของเศรษฐกิจไทยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของราคาหรือว่าเสถียรภาพด้านต่างประเทศนะคะยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะ ก็ แรงกดดันเรื่องของนโยบายการเงินตึงตัวเนี่ยเราคิดว่ามีไม่มากเท่ากับประเทศอื่น โดยที่เรามองว่าเงินเฟ้อของไทยเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่จะทยอยลดลง แล้วก็กลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายเงินเฟ้อของแบงก์ชาติได้ในช่วงครึ่งหลังของปีหน้านะคะ และเราคาดว่าสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบ basis point จากปีนี้ที่อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเงินบาทก็มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นจากดุลบัญชีเดินสะพัดที่กลับมาเกินดุล แล้วก็หนุนความน่าสนใจของตลาดไทยต่อนักลงทุนต่างชาตินะคะ ในขณะที่การที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเพสการขึ้นจะลดลง แต่ว่าอัตราดอกเบี้ยยังอยู่สูงอยู่เนี่ย การตึงตัวของ financial condition ของสหรัฐเนี่ยส่งผลกระทบกับหุ้นไทยเนี่ยต่ำกว่าตลาดในภูมิภาคนะคะ แล้วก็ earning growth ของเราเนี่ยยังสามารถที่จะโตได้ บวกกับถ้าเราดูรูปด้านล่างนะคะ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังคงได้รับปัจจัยหนุนชั่วคราวจากการเลือกตั้งที่คาดว่าจะมีในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะคะ ซึ่งจากข้อมูลในอดีตเนี่ย เราพบว่ามีโอกาสที่ในช่วง สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งเนี่ยหุ้นไทยมักจะมีการเคลื่อนไหวปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าปัจจัยเสี่ยงที่ต้องระวังนะคะสำหรับหุ้นไทยก็คือการขยายตัวของภาคส่งออกตามการชะลอตัวของการเศรษฐกิจโลกนะคะ แล้วก็กรณีที่เกิด worst case ว่าจีนเนี่ยเปิดเมืองล่าช้านะคะคือเกินครึ่งแรกของปีไปเป็นครึ่งหลังของปีนานๆเนี่ยมันจะทำให้ฟื้นตัวของท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมันกลับมาได้ช้าและอาจจะทำให้มีผลกระทบกับเศรษฐกิจได้ ทีนี้เน้นลงทุนในกลุ่มไหนนะคะ
ค่ะ
เป็นกลุ่ม domestic related ที่ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวในประเทศ อย่างเช่นกลุ่ม commerce กลุ่ม transportation นะคะ แล้วก็กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยสูง เช่นธนาคารขนาดใหญ่ ธุรกิจประกัน แล้วก็หลีกเลี่ยงกลุ่มที่พึ่งพาการส่งออกค่อนข้างสูงค่ะ
อืมค่ะมีคนถามเกี่ยวกับหุ้นไทยมาก่อนเราไปที่อื่นเนี่ยนะคะคุณเกษรีว่าแล้วภาษีหุ้นจะกระทบหรือเปล่าให้แบบความน่าสนใจของหุ้นไทยมันน้อยลงหรือไม่อย่างไรเพราะว่าถ้าไปทยอยสะสมอาจจะ
อืม
effective ในช่วงกลางปีหน้าเนี่ยค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อผลตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็รอประเมินหลังจากที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าภาพโดยเบื้องต้นน่ะนะคะก็คิดว่าเอ่ออาจจะทำให้ transaction cost ของนักลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็กระทบต่อยอดธุรกรรมแล้วก็สภาพคล่องของตลาดได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเอ่อบนประเด็นผลกระทบเนี่ยนะคะก็มีหลายหลายที่เขาก็ประเมินออกมานะคะซึ่งอันนี้เองเนี่ยเราคิดว่าด้วยปัจจัยบวกจากในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยนะคะบวกกับเอ่อเรื่องปัจจัยความแข็งแกร่งด้านเสถียรภาพต่างๆแล้วก็ตัว growth ที่ยังมีอยู่ของ อี พี เอส นะคะเราคิดว่าปัจจัยเรื่องนี้นะคะน่าจะสนับสนุนให้ตัว หุ้นไทยเนี่ยมันเป็น มีทิศทางที่ยังน่าสนใจมากกว่าประเด็นเรื่องเอ่อการเก็บบน transaction cost ตรงส่วนนี้ค่ะก็คือโดยสรุปก็คือว่าเรามองผลบวกจากเรื่องของการฟื้นตัวของ earning เนี่ยน่าจะมีผลบวกมากกว่าเอ่อประเด็นเรื่องของการจัดเก็บในปีหน้าค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างอินโดล่ะคะเมื่อสักครู่พูดถึงไทยแล้ว
ค่ะ
อืม
ในส่วนของอินโดนีเซียเองอะนะคะเราก็ยังมองว่าน่าจะได้รับแรงส่งจากการใช้จ่ายในประเทศอะนะคะคือตัวอินโดเองเนี่ยปีที่ผ่านปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาได้รับประโยชน์จากสินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยปีหน้าภาพอาจจะเปลี่ยนไปก็คือราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงอะนะคะก็ทำให้เอ่อการส่งออกของเขาอาจจะลดลงได้แต่ตัวอินโดเองเนี่ยเขายังมี engine ที่เป็นในเรื่องของการใช้จ่ายในประเทศไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในประเทศในส่วนของ เอฟ ดี ไอ แล้วก็การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก่อน เอ่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการย้ายเมืองหลวงนะคะแล้วเขาก็จะมีการเลือกตั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้เนี่ยจะยังคงเพิ่มขึ้นสนับสนุน จี ดี พี ของเขาขณะที่การบริโภคภาคเอกชนก็เติบโตได้ตามรายได้ของชนชั้นกลางนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าก็เลยทำให้ช่วยสนับสนุนในตัวของตัว จี ดี พี อินโดส่วนตัวตลาดหุ้นอินโดเองเนี่ยนะคะในช่วงก่อนการเลือกตั้งประมาณหกเดือนเนี่ยตลาดหุ้นอินโดมักมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะซึ่งเขาจะเลือกตั้งเดือนกุมภาพันธ์ในปีหน้าก็ยังอยู่ใน range หกเดือนก่อนการเลือกตั้งนะคะเพราะว่าจะมีการใช้จ่ายที่มากขึ้นทำให้รายได้ธุรกิจเพิ่มขึ้นตามพอเราไปดูในแง่ของเอ่อตัวเอ่อ earning นะคะของอินโดก็ยังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะโดยที่เขาคาดว่า earning ในปีหน้าเนี่ยน่าจะขยายตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สูงกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอ็ม แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ Asia ex Japan ที่โตน้อยกว่าแล้วก็เสถียรภาพทางเศรษฐกิจของอินโดเองก็ยังค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับหลายประเทศใน อี เอ็ม นะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนะคะก็มีเช่นเดียวกันแต่ว่าเราก็มองว่าความเสี่ยงนี้อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างเช่นประเด็นเรื่องของความเสี่ยงเศรษฐกิจที่ถดถอยรุนแรงอาจจะกระทบกับความต้องการสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็อาจจะทำให้การบริโภคเนี่ยถูกกดดันจากเงินเฟ้อที่สูงอะไรพวกนี้นะคะ โดยที่เราเองเนี่ยเรามองว่าประเด็นนี้มันยังไม่ใช่อยู่ใน assumption ของเราที่ว่าเศรษฐกิจโลกจะถดถอยรุนแรง แล้วก็ความเสี่ยงอีกอันนึงก็คือการเปลี่ยนคณะผู้บริหารประเทศของผู้นำคนใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีท่าทีที่บดบังนโยบายเสรีนิยมเชิงเสรีในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะทำให้ต่างชาติสูญเสียความเชื่อมั่นได้ ซึ่งเราคงต้องไปรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งช่วงท้ายของปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณปุ้ยครับไหนๆคุยหลายประเทศแล้วเอ่อจีนกับสหรัฐเป็นไงบ้างครับในเรื่องของตลาดหุ้นในปีหน้าครับ
ค่ะ <laughs> เป็นตลาดที่ใหญ่และทุกท่านคงมี position มีมีการลงทุนอยู่นะคะ
อืม
ตอนนี้เองเนี่ยคือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าก็ค่อนข้างมีมุมมอง neutral ทั้งตลาดหุ้นสหรัฐและตลาดหุ้นจีน หลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ก็เห็นขึ้นมาดีนะคะ แล้วทำไมเรายัง
อืม
neutral อยู่ คือต้องบอกแบบนี้ว่าบนตลาดสหรัฐเนี่ยยังมีปัจจัยที่นักลงทุนเนี่ยยังต้องกังวลอยู่บ้างนะคะ ก็คือในเรื่องของ earning คือจริงๆแล้วเนี่ย earning ตลาดหุ้นสหรัฐในปีหน้าเนี่ยมีแนวโน้มถูก revise down แล้วก็มีแนวโน้มทรงตัวถึงลดลงเล็กน้อยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยน่าจะเผชิญแรงกดดันจากอันแรกคือการชะลอตัวของเศรษฐกิจ แล้วก็กำไรของบริษัทจดทะเบียนที่จะเติบโตลดลง เพราะว่า ตอนนี้เราอาจจะยังเห็นแล้วแหละนะคะว่าไตรมาสสามที่เขารายงานงบออกมา กำไรเนี่ยมันเติบโต positive earning surprise เนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่เมื่อเทียบกับช่วงครึ่งแรกของปีนะคะ แล้วก็ช่วงหลังจากนี้เราอาจจะเริ่มเห็นกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยลดลง ในขณะที่เขาจะเริ่มบังคับใช้ภาษีการซื้อคืนหุ้น ซื้อหุ้นคืนนะคะที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะคะ
อืม
ซึ่งถ้าเขาบังคับใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะกดดันแนวโน้มการซื้อหุ้นคืนนะคะ แล้วก็ส่งผลกับ หุ้นในอเมริกา ในขณะที่ภาคครัวเรือนของอเมริกาเองเนี่ยปกติเขาจะเป็นคนที่เอาเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะนะคะ มากถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีแนวโน้มลดการถือครองลงตามที่หลายสินทรัพย์เนี่ย สินทรัพย์อื่นๆ อย่างเช่นบอนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือดอกเบี้ยเนี่ยให้ยิวที่น่าสนใจ แล้วก็เขามีความกังวลกับเศรษฐกิจมากขึ้น ก็เลยกังวลเกี่ยวกับเรื่องผลประกอบการของหุ้น ก็จะทำให้มีการลด position นะคะ บนการลงทุนในหุ้นและหันไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ย หุ้นนะคะ เรามองว่าถ้าเป็นอเมริกาเองเนี่ยในช่วงนี้นะคะ ที่ดอกเบี้ยเนี่ยยังมีลักษณะของการทยอยปรับเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะคะ แล้วก็ pace จะลดลงจนถึงไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเรามองว่าหุ้นกลุ่ม Defensive โดยเฉพาะกลุ่ม Healthcare เนี่ยจะยังคง outperform ตลาดได้ โดยที่ earning growth ของกลุ่มเนี่ยยังค่อนข้างดี แล้วก็ forward พี อี แล้วก็แล้ว forward พี อี ของเขาเองเนี่ยยังเทรด discount ตลาดหุ้นโดยรวมนะคะ margin หรือกำไรของกลุ่มนะคะก็ยังเติบโตได้ค่อนข้างดี แล้วก็เวลาที่เกิด recession หุ้นกลุ่ม Healthcare เองเนี่ยนะคะก็เป็นกลุ่มที่ยังสามารถ ทนทานได้นะคะทั้งในส่วนของ recession และ margin ก็ยังคงดีท่ามกลางแรงกดดันเงินเฟ้อที่สูงนะคะเพราะว่าเขามีปัจจัยการผลิตที่ต่ำแล้วก็มี pricing power ที่สูงดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้เรายังแนะนำเป็นในส่วนของตัวกลุ่ม healthcare อยู่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังมี position บนตลาดหุ้นอเมริกาค่อนข้างน้อยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างที่พูดบอกว่ามันยังมีความเสี่ยงที่จะถูก earning downgrade เนี่ยก็ยังต้องระมัดระวังแต่ถ้าเป็น long term เลยนะคะก็เราก็เลยจับตาว่าเมื่อไหร่ที่ตัว bond yield เนี่ยทรงตัวแล้วนะคะคือแล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงอันนั้นเราถึงจะมีการตัดสินใจที่จะทยอยเข้าลงทุนในหุ้นกลุ่ม tech ที่มีความสามารถในการทำกำไรที่ค่อนข้างดีแล้วก็ valuation มีการลดลงมามากพวก tech ขนาดใหญ่แต่ว่าณวันนี้เนี่ยเรายังคิดว่ายัง neutral กับหุ้นอเมริกาและถ้าจะลงทุนก็ยังเน้นกลุ่ม defensive ที่เป็นตัว healthcare มากกว่านะคะ ส่วนหุ้นจีนนะคะหุ้นจีนเนี่ย เอ่อในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้แนะนำให้เข้าลงทุนเพิ่มจนกว่านะคะเราจะเห็นความชัดเจนบนเรื่องของการยกเลิก Zero COVID Policy ซึ่งเราคาดว่าจะเกิดขึ้นนะคะประมาณช่วงไตรมาสสองของปีหน้าโดยเรามองว่าจีนเนี่ยมีแนวโน้มยกเลิก Zero COVID Policy แต่ว่ากิจกรรมเศรษฐกิจนะคะของจีนโดยเฉพาะการบริโภคภาคเอกชนอาจจะยังคงชะลอตัวในช่วงแรกของการเปิดเมืองนะคะตามที่โอไมครอนเนี่ยยังระบาดค่อนข้างเร็วทำให้เอ่อกว่าที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจของคนจีนเนี่ยจะกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นดีได้เนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงครึ่งหลังของปีเลยนะคะ
อืม
จนกว่าเขาจะอยู่ร่วมกับโควิดได้นะคะดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจจีนเนี่ยเรามองว่าจะฟื้นตัวชัดเจนขึ้นได้จริงๆเนี่ยน่าจะนำโดยการบริโภคภาคเอกชนในช่วงครึ่งหลังของปีเป็นต้นไปนะคะแต่แต่นะคะในช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยเราคงจะทยอยเห็นการที่ทางการจีนจะยังคงออกมาตรการกระตุ้นทั้งทางการเงินและการคลังอยู่นะคะโดยที่ทางการคลังเนี่ยเขาจะออกมามากๆเนี่ยในช่วงครึ่งแรกของปีนะคะแล้วค่อยมีท่าทีเป็นกลางในช่วงครึ่งหลังนะคะตามเรื่องของ
อืม อืม
Zero COVID กับเรื่องของภาคอสังหาที่ชะลอตัวนะคะส่วน พี บี โอ ซี เองก็จะเร่งนะคะในการกระตุ้นเครดิตคือปล่อยสินเชื่อนะคะในให้กับภาคช่วยภาคอสังหาด้วยนะคะแต่หลังจากที่พอ จี ดี พี แล้วก็เงินเฟ้อจีนเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะคะในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยท่าทีของนโยบายการเงินก็อาจจะมีการเป็นกลางมากขึ้นถ้าเราดูรูปขวาบนของจีนนะคะเราจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้นะคะนักเศรษฐศาสตร์นะคะโดยบูมเบิร์กเนี่ยเขาคาดการณ์เส้นสีม่วงเนี่ยคือ จี ดี พี ของจีนในในปี สองพันยี่สิบสอง และเส้นรูปขวาบนนะคะแล้วก็เส้นสีเอ่อส้มเนี่ยคือ จี ดี พี จีนนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม เขามอง จี ดี พี จีนในปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะคือ จี ดี พี ดีขึ้นแต่จะดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีการเปิดประเทศก็จะเกิดขึ้นประมาณ quarter quarter สองกว่าจะเห็นผลจริงๆก็คือประมาณครึ่งหลังของปีเช่นเดียวกันตอนนี้เองเนี่ยถ้าหากมีความคืบหน้าหรือความชัดเจนบนเรื่องของการเปิดประเทศแล้วนะคะเราแนะนำให้ลงทุนเนี่ยเรามองว่าตัวจีนเองเนี่ยเขายังมีโอกาสที่จะโตได้จากในแง่ของ valuation ที่ลงมาเทรด discount ค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาเทรด discount เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในแง่ของ อี พี เอส growth ทั้งจีน A share และ H share เนี่ยยังมีแนวโน้มเติบโตได้นะคะ โดยที่จีน A share เนี่ยจะเติบโตได้อยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวตัวตัว H share นะคะ ตัว เอ็ม เอส ซี ไอ China เนี่ยเติบโตอยู่ที่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัว ซี เอส ไอ สามร้อย เติบโตได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่ามันระดับ สอง digit อะค่ะ ก็คือ
อืม
มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งอันนี้นี่เองเนี่ยมันก็เลยสนับสนุนว่าพอหลังจากที่มีการเปิดประเทศได้แล้วเนี่ยหุ้นจีนเนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงหลังจากนี้นะคะ ถามว่าเป็นจีน onshore หรือ offshore ถ้าเราดูนะคะ เราจะเห็นว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาหุ้นจีน offshore มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าจีน onshore นะคะ ซึ่งเราคิดว่าภาพนี้จะยังเห็นอยู่ในช่วงครึ่งแรกของปี เป็นเพราะว่าอะไรนะคะ อันแรกเลยก็คือการเข้ามาเก็งกำไรของนักลงทุนต่างๆนะคะ บนประเด็นเรื่องการเปิดเมืองของจีน อันที่สองคือความเสี่ยงในเรื่องของการ delisting ที่เป็น เอ ดี อาร์ delisting นะคะ คาดว่าจะชัดเจนมากขึ้นในช่วงต้นปีหน้าเป็นอย่างช้า ก็จะคลายความกังวลของนักลงทุนบนประเด็นนี้ไป แล้วก็อันที่สามนะคะ การเริ่มส่งสัญญาณของเฟดบนขนาดการขึ้นดอกเบี้ยที่เริ่มลดลงนะคะ ก็จะช่วย support ให้มีเงินลงทุนในตัวจีน H share มากขึ้นด้วยนะคะ แต่พอเป็นระยะยาวนะคะ เราคิดว่าตลาดหุ้นจีนฝั่ง onshore นะคะ จะยังมีแนวโน้มให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะคะ ตามที่ว่า sector ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยสอดรับไปกับนโยบายระยะยาวที่ไปกระตุ้นเศรษฐกิจของทางการจีนนะคะ
ค่ะ
ก็ ภาพตอนนี้เองเนี่ยเราก็ยังมองว่าจีนเนี่ยก็ยังรอนะคะในแง่ของความชัดเจนในเรื่องการยกเลิก Zero COVID Policy ที่จะเกิดขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่จะกดดันได้นะคะ ถ้าไม่เป็นไปตามที่เราคาดก็คือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐและจีน แล้วก็การชะลอตัวที่รุนแรงของเศรษฐกิจโลกค่ะ อันนี้ก็คือเป็นภาพ
ค่ะ ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณเกษรีคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเกษรีอายุตกะนะคะผู้อำนวยการกลยุทธ์การ
อืม
เอส ซี บี ซี ไอ โอ นะคะก็อธิบายชัดแล้วก็ละเอียดในทุกประเด็นเลยนะคะสำคัญที่สุดนะคะก็คือจริงๆแล้วบอนด์น่าสนใจกว่าหุ้นในปีหน้านะคะแล้วก็อยากจะลงทุนต้องลงทุนหุ้นบอนด์ที่เป็นบอนด์สหรัฐระยะยาวนะคะหรือว่าเป็นหุ้นกู้เกรดบอนด์หน่อยนะคะเพราะว่าคาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นเดือนพฤษภาคมปีหน้าส่วนหุ้นนะคะถ้าอยากทยอยสะสม
อืม
neutral นะคะก็คือไทยกับอินโดนีเซียแต่ว่าในฝั่งอเมริกาเองอาจจะได้รับแรงกดดันจาก earning อยากสะสม healthcare defensive ได้นะคะส่วนจีนยังไม่แนะนำจนกว่าจะมีเรื่องของการล็อกดาวน์โควิดเนี่ยนะคะให้หมดไปก่อนซึ่งก็อาจจะใช้เวลาประมาณสักช่วงไตรมาสสองของปีหน้าค่ะพี่วิทย์คะ
อ่ะความไม่แน่นอนก็ยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับก็คงจะต้องมอนิเตอร์นะครับอย่างต่อเนื่องว่าจะมีสถานการณ์ใดเข้ามาพลิกทำให้มี upside หรือ downside เพิ่มขึ้นหรือไม่และอย่างไรกันด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ